ก็ขอให้ทุกคนมีมี ตั้งเป้าหมายไว้เหมือนกันนายกตั้งตั้งไว้ผมต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความยั่งยืน ไม่ใช่ประเทศแห่งความแตกแยก ไม่ใช่ประเทศแห่งความทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าทำแบบนั้นมันจะแก้อะไรสักอย่างไหมผมถามดิ เขาลบไหนลบกับเขาด้วย ทะเลาะตรงไหนทะเลาะเขาไปด้วย ข้างในก็ทะเลาะกันเองเข้าไปอีก ผมถามว่ามันจะอยู่กันอย่างนี้ยังไง คิดคิดคิดซะบ้างคิดซะบ้าง ข่าวสารบ้านเมืองแต่ละวันเนี่ย เรามีโครงการออกไปคนละครึ่งสวัสดิการแห่งรัฐเราชนะมาตราสามสามเรารักกัน อันนี้เป็นการชดเชยรายได้ระยะสั้นเท่านั้น แล้วผมถามต้องใช้เงินอีกถึงเมื่อไหร่เท่าไหร่ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีก็ต้องหาเงินมาจนมีอ่ะ แต่สิ่งที่ไม่รับกลับมาก็กลายเป็นรัฐบาลไม่ดูแล ผมไม่เข้าใจหลักคิดของไอ้คนบางคนเนี่ยมันคืออะไร เงินทั้งหมดตรงนี้ไม่ใช่เงินของรัฐบาล เป็นเงินที่เป็นเงินของประชาชนส่วนหนึ่งด้วย ธนาคารพาณิชย์ทุกธนาคารพาณิชย์เป็นเงินของประชาชน ธนาคารต่างๆก็ตามนี่เป็นเรื่องของทางประเทศไทยจะต้องหารือ ต้องปรับกติกากฎหมายต่างๆที่มีอยู่ให้สามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไม่ว่าจะเป็น รัฐวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นต่างๆที่ทุกคนบอกรัฐบาลเป็นเงินของรัฐบาลของรัฐบาลต้องใช้เอามาใช้ได้ได้ไปดูกฎหมายเนี่ยศึกษาด้วยคนบางคนเนี่ยพูดแต่ปาก แล้วบางคนก็เชื่อเขาไป อย่าไปเชื่อเขาครับ ถ้ามันง่ายป่านนั้นเนี่ยมันทำมานานแล้ว มันทำได้มานานแล้ว มันไม่มีต้องหนีคดีติดคุกหรอกครับ เราได้ทำสิ่งใหม่มามากมายเราต้องกลับมาดูสิ่งเก่าๆคือปัญหาหนี้สิน ปัญหาความยากจนปัญหาความเหลื่อมล้ำ แต่สิ่งนี้มักจะมีปัญหาทุกครั้ง กับการทำงานในแนวใหม่ ผมไม่ทราบเลยเหตุผลคืออะไร ต้องการให้ทุกกลับไปอยู่วงเดิมหรือเปล่า เพื่อง่ายต่อการที่จะสร้างความชื่นชอบส่วนตัว ทางการเมืองหรือเปล่า อย่าทำร้ายประชาชนอีกต่อไปเลยครับ ท่านสมศักดิ์ถ้าเครียดหรือไม่เครียดไหม เครียดไหมไม่ต้องเครียดกับผมอะ ผมเครียดทุกเช้าอะนะไอ้ที่พูดนี่คือคือคือต้องพูดซะบ้างอะ ถึงแม้ว่าใครจะให้เกียรติผมให้เกียรติผม ผมไม่ชอบคำพูดว่าโว อะไรดีๆออกมาพอเขาชี้แจงว่าวันนี้มันมีสถิติอย่างนี้ รัฐบาลโว โวคืออะไร คือไอ้ขี้โม้ขี้คุยไง เขาพูดเขาชี้แจงฟังเขาสิ ไม่เคยมีประเทศไหนที่สื่อไม่ให้เกียรติผู้นำแบบประเทศนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว อนุโมทนาสาธุครับ นี่ผมกำลังใช้ธรรมะอยู่นะครับท่าน